วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือคือเคล็ดลับการล้างผักผลไม้ ให้สะอาดไร้สารเคมี ตกค้างเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ การรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพที่สมดุลเต็มไปด้วยผักผลไม้แสนอร่อยไม่ว่าเราจะเตรียมผักผลไม้ เพื่อปั่นเป็นสมูทตี้สำหรับมื้อเช้าแสนพิเศษ สลัดมื้อกลางวันแสนอร่อยหรืออาหารเย็นเบาๆ ย่อยง่าย นะครับ การล้างผักและเตรียมส่วนผสมนั้นเป็นขั้นตอนสำคัญอันดับแรกในการสร้างสรรค์มื้ออาหารแสนอร่อย นะครับ <coughs> เคล็ดลับสุดยอดในการล้างผักผลไม้และ ในการล้างผักผลไม้ช่วยให้มั่นใจเพื่อสุขภาพที่ชื่นชอบนั้นทั้งสะอาดและอร่อย มีอะไรบ้าง ประการแรกคือขัดถูใต้ก๊อกน้ำเย็น <coughs> ผักผลไม้ที่มีผิวสัมผัสขรุขระซึ่งอาจจะมีสิ่งสกปรกเกาะอยู่วิธีง่ายที่สุดในการทำความสะอาดอย่างรวดเร็วคือล้างผัก ผลไม้ใต้ก๊อกน้ำเย็นเป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีขณะที่ขัดถูเบาๆด้วยแปรงขนนุ่ม จากนั้นสามารถซับอาหารให้แห้งอย่างเบามือด้วยผ้าขนหนู ก่อนที่จะเริ่มทานหรือใช้ส่วนผสมในมื้ออาหารของเรา <coughs> ประการที่สองคือแช่ในน้ำเกลือ หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการล้างผักผลไม้ นะครับ เพื่อช่วยขจัดแมลงและยาฆ่าแมลงเช่นการแช่ในน้ำเกลือ นะครับให้ใช้เกลือหิมาลัยหรือเกลือทะเล <coughs> และแช่ผักผลไม้ของเราเป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบ นาทีก่อนล้างออกด้วยน้ำ ไหล <coughs> จากนั้นผักผลไม้ของเราก็จะสะอาดและพร้อมทาน ประการที่สามคือลองใช้เบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการทำความสะอาดผักผลไม้ เพียงเติมเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชาลงในน้ำ ห้าร้อยซีซี และแช่ผลไม้หรือผักของเราเป็นเวลา สิบห้า นาทีก่อนล้างออก <coughs> ประการที่สี่คือแช่ในน้ำส้มสายชูขาว การใช้น้ำส้มสายชูขาวเราต้องผสมน้ำซุปส้มสายชูขาวหนึ่งส่วนกับน้ำสี่ส่วน เมื่อเติมแช่น้ำเสร็จแล้วใส่ผลไม้หรือผักที่เลือกไว้แช่ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก่อนล้างออกและซับให้แห้งด้วยผ้าสะอาด นะครับ ผลไม้ที่มีรูพรุนเช่นเบอร์รี่เนื้อนิ่มอาจจะเละหากแช่ไว้นานเกินไป นะครับ และยังวิธีที่ ช่วยเราได้ในการรับประทานผักผลไม้ให้ได้คุณค่าแล้วก็ปลอดภัยก็มีสี่วิธีดังกล่าว นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ